อ่าของผมมันต้องแบบนี้ครับ
ลงแล้วครับลงแล้วครับ
พี่เลิศมาหลดเนาะหนาเนาะ
ลงแล้วครับ ลงแล้วครับผมอะตุ้มตุ้มเลยอะตุ้มตุ้มเลย
โอ้ยงูเขียวโอ้ยโอ้ย
โอ้โอ้
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
เบิ่งลายเสือหนึ่งลายละหุ่นละ
ฮ่าฮ่า <laughs> ลงครับลง อู้ ขายาวๆก็ขาฉัน
ลงมาลูกหลานลงมาลงมา
<laughs> ลงครับลงลงครับลง บกล้าครับบกล้า
ลงก่อนนะดาวลงก่อน
สวัสดีค่ะ สวัสดีพ่อแม่ เอฟ ซี นะคะ มาดูพี่บัวกับ พี่ดาวลงรถนะคะ ลงรถค่ะ พี่บัวบนขั้นลง พี่บัวลง ลงมาแล้วขึ้นไปขึ้น <coughs>
ระดับซุปตานะคะ ต้องลดลงรถที ทีละสองคันนะคะ ถ้าไม่ได้สองคันก็ไม่ลง
ซุปหยังซุปบะหมี่
ซุปบะหมี่ซุปบะเขีย
โอ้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  โอ้
มันขี่ซุป
เอา
มันขี่ซุปบะหมี่ก็ว่า
เอา โอ้ปึ๊บ
ยังกะสร้าง
ปึ๊บ
สั้น
ลงแล้ว ลงแล้ว แต่ว่าลงมาใส่อีกคันหนึ่งเด้อค่ะเด้อ <laughs> ลงรถสิบล้อมาลงเงินของ
ตาถอยเลื่อนออกแต่พี่บัวขายาวพี่บัวลงโตได้อยู่
พ่อเติงแม่อัน
บอกแต่เขาจะของกันพบมัว
แมน
พ่อแม่มาแข่งแน่ละ
เดี๋ยวดูพี่บัวบานจะลงไหมครับผม มังหันเพิ่นบ่ลงเนาะค่ะ เพิ่นขึ้นไปใหม่แล้ว
โอ้พี่แจกเสร็จแล้วพี่เลิกแล้วบัวดาว
คนละงึดรถเที่ยง
รถตัวเองไม่ขี้ใส่เมื่อกี้แต่รถพี่เลิกแล้ว
โอ้รถเข้ามากลางงาม
เออ
สาวผมก็สาวปีใหม่เขามาขี่แล้วเขามีคนห้อง
ลาก่อนนะพี่บัว
ไปก่อนนะพี่บัว
ลาก่อนนะพี่บัว
เขามีคนล่องเขา
ลาก่อนนะพี่บัวเฮ้ยตาเป็นเหลือก
รอดูซุปตาบัวบานจะลงไหมเอ
พี่นะคะคือพ่อเสมนะคะรถคัน่นี้
ย
พี่บัวลงรถแบบโลกจดจำเลย อ่าลงรถสองคันนะคะลงทีสองคันเลย
เอา เอาทางนี้ โอ้โห
อ่าของผมมันต้องแบบนี้ครับ
ลงแล้วครับ ลงแล้วครับ
พี่เลิศมาหลดเนาะหนาเนาะ
ลงแล้วครับ ลงแล้วครับผมอะตุ้มตุ้มเลยอะตุ้มตุ้มเลย
โอ้ยงูเขียวโอ้ยโอ้ย
โอ้โอ้
โอ้ยโอ้ย
เบิ่งลายเสือหนึ่งลายละหุ่นละ
โอ้ ย
ลงแล้วครับลงแล้วครับ
เป็นบุญยังงูเขียวต่อรถ
แม่นบ่ล่ะ
ลองดู ลองดู
โอ้พี่บัวอยากลงแล้ว
ลงบ่นอนี่เนาะปะฮืด
มาลงมาลูกมา
ลงไหมครับ ลงไหมครับ
ทำแม่ตีตายยังไงมันเห็น
ลงครับลง อู้ ขายาวๆก็ขาฉัน <laughs> ลงครับลงลงครับ
ลงมาลูกหลานลงมาลงมา
ลง
ต้องทำใจนี่แหละครับ
อ้าว ลีลาเยอะ
เพราะว่าน้องบ่ค่อยได้ขึ้นรถรถบ่ทันได้แล้ว
อืม มาครับมาแน่หันหน้าอีกคือเก่าครับผม อ่า
อีกาก้าวขาขามอยู่ได้ล่ะ ถอยหกล้อซะคัน
โต๊ะกะต่ำน้ำนั่นล่ะถ้าว่าโต๊ะขึ้นสูงกว่านี้ก็ใครแน่ มาลูกหลามาลงมาแล้วบัวบาน บัวบานครับบัวบาน อ่ะลงครับลงลงครับลง บ่กล้าครับบ่กล้า เดี๋ยวทำอีกวิธีหนึ่งนะคะ บริการทุกระดับประทับใจนะพ่อเสือพูดนะคะ พ่อเสือบอกว่าลูก
ใครทำ
ทุกระดับประทับใจครับ
ทำเบลเลินใครทำ
ไปเลย พระเอกนมรูปหล่อเนาะ ไปแล้วครับไปแล้วบางทีบัวบานสิลงอีกบอ มาครับมามาครับมา
พี่ดาว
โอ
โอ้ยแลนได้ของฝากด้วย
้ อ่อนได้อ้อย
ดูนะคะตุ๊กตาโอ้ย
อืม เดี๋ยววิธีลงอีกวิธีหนึ่งจะทำยังไงคะ เออ เดี๋ยวผ่อนรถกันเนาะกัน
พ่อเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เดี๋ยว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  โอ้
ว้าใจเย็นๆลูก
นี่ก็ทีมงานหนุ่มเสก มาแล้วค่ะ มาแล้ว โอ้วิธี พิธี แต่งองค์ทรงเครื่องเด้อนี่เด้อมาเบิ่งค่ะ พ่อทองคำ อืม แต่งตัว โอ้ยสุดไหม สวยแท้ แต่งรอครับ แต่งรอ พ่อทองคำ แต่งตัวรอครับผม โอ้ บ้านพี่ลุงฟ้า บ้านพี่ลุงฟ้าเนาะค่ะ เชือกห้าเชือก ต่อเถิบลงไปอีก ถูกต้องแล้วทำอย่างนี้ถูกต้อง แดดก็สิบ่ต้องส่อง ลงอีกบ่ ลงครับลง ลงพี่บัวลง โอ้ ลงแล้วครับ ลงแล้ว เออ ลงแล้วครับ ลงแล้ว โอ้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 ว้าว้า ว้า โอ้ เอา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  พี่บัวครับพี่บัว โอ้ พี่บัว ไปแล้วครับ โอ้ ดาวออกก่อนหมู่เลย หมูกลางหางชี้แน่
โอ้ดาวไม่เคยเห็นน้ำทะเลครับ
ไปแล้ว ไปแล้ว เพิ่นดีใจ เพิ่นได้ลงรถเพิ่นได้
ขึ้นได้แลนด์อะไรขึ้นได้
มาแล้ว มาแล้วหนุ่มเสก สวัสดีค่ะพ่อหนุ่มเสก สวัสดีค่ะ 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 โอ้โห พ่อหนุ่มเสกสุดหล่อเลย สวัสดีค่ะ ไปจองรถเลย โอ้ย พ่อหนุ่มเสกสุดยอดเลย สุดยอดเลยค่ะปุ้ยเนาะ คุณ ดูตั้งแต่ง่ากับ พอแล้วนะคะ พอแล้วค่ะ ถ้าเบิ่ง เบิ่งแต่ง่าค่ะเพิ่น ว่าตัวเพิ่นกับโอ้โห รูปร่างสูงใหญ่ สุดยอดเลย พ่อหนุ่มเสกหล่อมากค่ะ พ่อหนุ่มเสกสุดยอดเลย ผู้บ่าวรูปหล่อ งาสวยด้วย ไปเรื่อยๆค่ะ ก็ขอขอบคุณแม่แม่ เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ ที่เข้ามาชมคลิปวิดีโอนะคะ เข้ามาแล้วก็อย่าลืมเข้ามากดไลค์กดแชร์นะคะ หนึ่งไลค์หนึ่งแชร์คือหนึ่งกำลังใจค่ะ ขอจบคลิปน่ารักไปเพียงเท่านี้นะคะ พบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ แม่แม่ค่ะ พบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ คลิปนี้สวัสดีค่ะ